สวัสดีครับ Knotty teded วาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 10 กันยายน 64 สรุปผลเมื่อวานก็ 2 ตัวที่ให้ไปก็กินครึ่งเป็น 1 ตายเต็มไป 1 นะครับ ก็เจ็บไปนิดหน่อย ก็ขาดลอยนะครับ ชิลีโดนไปยับ พอวันนี้คัดสรรมา 2 ตัวเช่นเคยครับ ผ่านพ้นไปสำหรับสัปดาห์ของทีมชาติ ก็กลับเข้ามาสู่บอลลีกนะครับ แต่ก็ยังเป็นลีกเล็กอยู่วันนี้นะครับ คืนวันศุกร์คู่แรกคัดสรรมาให้นะครับ ก็เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่างดร็อกเฮด้านะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโบฮีเมียน คู่นี้ทีมเยือนบุกมาต่ออยู่ที่ 0.5 หรือว่าครึ่งลูกนั่นเองนะครับ โบฮีเมียนเป็นทีมอันดับ 5 ของตาราง ส่วนเจ้าบ้านเองดร็อกเฮด้าเป็นทีมอันดับ 6 ของตารางเบียดกันอยู่นะครับ ก็มาดูฟอร์มนัดหลังสุดกันก่อนนะครับของทั้งสองทีมดร็อกเฮด้าเองชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ส่วนโบฮีเมียนเองชนะ 3 แพ้ 2 ฟอร์มโบฮีเมียนค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ก็ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นโบฮีเมียนที่ทำได้ดีกว่า โบฮีเมียนชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับ แพ้ให้ดร็อกเฮด้า แต่วันนี้นะครับดร็อกเฮด้าครับก็ไม่ได้ทีมที่แย่นะครับ อันดับเบียดกันอยู่ ถึงโบฮีเมียนจะดูฟอร์มดีกว่าครับ แต่ในบ้านของดร็อกเฮด้าเองดร็อกเฮด้าคงไม่แพ้ง่ายๆนะครับ กับแฮนดิแคปที่บังคับให้โบฮีเมียนต้องชนะดร็อกเฮด้าผมมองว่าเจ้าบ้านมีสิทธิ์ยื้อเอาแต้มหรือที่ไม่ดี ผมว่าเจ้าบ้านจะบุกเจ้าบ้านจะอัดทีมเยือนชนะได้เลยครับ เพราะเกรดบอลนี่สูสีกันอยู่แล้วคู่นี้ถึงว่าผลงานเก่าๆโบฮีเมียนจะทำได้ดีกว่าก็ตามแต่นัดนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับดร็อกเฮด้าคู่แรกให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับดร็อกเฮด้า คู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลนะครับฮอลแลนด์ลีก2นะครับเป็นคู่ระหว่างเอเซอักมานะครับทีมเยาวชนครับพบกับอูเทรคทีมเยาวชนเช่นกันนะครับสมัครเล่นนั่นเองนะครับทีมสมัครเล่นทั้ง2ทีม เอเซอักมาเองเป็นทีมอันดับ1ของตารางนะครับ ก็ อูเทคเองก็อยู่กลางตารางแต่ว่านัดนี้ เป็นเจ้าบ้านนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาต่อที่ เสมอควบครึ่งคือปอปา มองว่านัดนี้นะครับ มีอะไรแปลกๆอยู่นะที่แฮนดิแคปต่อออกมาน้อยจังก็เลยไปดูฟอร์มหลังๆที่เจอกันมา ก็ 5 นัดหลังสุดนะครับเอซัตอักมานี่คือชนะมา 5 นัดรวดนะครับ ส่วนอูเทคเองชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับและผลงาน 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นเอซัตอักมานะครับที่ชนะได้ 3 นัด แพ้อูเทคไปแค่นัดเดียวแล้วเสมอกันไป 1 นัดนัดล่าสุดเสมอกันมา แต่แฮนดิแคปออกมาแค่ เสมอ แค่เสมอนี่คือหูแหว่งไปข้างนึงคือเจ็บนิดเดียวครับ ก็ถือว่าแปลกใจครับ แต่ยังไงก็คิดว่าถ้าแฮนดิแคปต่อออกมาอย่างนี้กับฟอร์มการเล่นที่ชนะมา 5 นัดรวดของ เยาวชนของอาร์มาเนี่ยผมมองว่านัดนี้ยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับถึงจะแปลกๆหน่อยก็ตามบางทีราคาอาจจะไหลหลอกก็ได้ คือไม่กล้าสวนครับคิดว่าเต็มที่ก็คงไม่ถึงกับแพ้คารังนะครับอาจจะมีเบียดชนะไปได้คู่ที่2ให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับเอเซอักมานะครับเยาวชน ก็2ตัวที่คัดมาให้ครับวันนี้ก็คู่แรกนะครับเป็นร็อกเฮด้าตัวที่2เองเป็นเอเซอักมาเยาวชนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับสำหรับผมวันนี้ Knotty teded วันนี้สวัสดีครับ